อ้าวเจอกับชูตัวนี้เรียบร้อย bye bye แล้วกันอืมเจอลิเลียครับผมโอ้ลิเลียขาดนาธานอีกแค่สองตัวนะฮะ โอเคนะครับ minotaur สามดาวเรียบร้อยนะครับ โอ้โหอันนี้ขนาดยังไม่ได้เปิดพลังดวงดาวให้กับ minotaur เลยนะ มีแค่นนทันเวลนะครับ
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและดีเราขอแนะนำที่ Termcodegame โดยเฉพาะตอนนี้เกม Magic Chess Go Go ทางร้านกำลังมีโปรโมชั่นส่วนลดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกกว่าเติมเองแบบเยอะมากปลอดภัยแถมสะดวกสุดๆ นอกจากเกม Magic Chess Go Go แล้วทางร้านยังมีเกมให้เลือกเติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี และอื่นๆอีกมากมาย และยังสามารถใช้โค้ด TGPHERO เพิ่มส่วนลดได้อีกถึง สามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว บริการไวปลอดภัยใส่ใจลูกค้าต้องที่ Termcodegame เท่านั้น สามารถติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพและท่านผู้ชมที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาเล่นตามคำขอของท่านผู้ชมแล้วกันนะฮะ โอเคเราก็อยู่กับผู้บัญชาการนาน่านะครับผมเพราะว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเขาขอมาใน live นะครับแล้วผมเล่นให้ไม่ทันนั่นเองนะครับผม โอเคเรามาดูที่ skill ของนาน่ากันเลยนะครับ อ่ะ skill หนึ่งดาวนะครับผมนาน่าหลุดพ้นจากความตายครั้งแรกรอดชีวิตมาพร้อมกับหนึ่ง เอช พี นะฮะ ก็คือถ้าหากว่า เราโดนฝั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีมาเนี่ยจนจนเลือดหมดหลอดแล้วนะครับ แต่นาน่าจะไม่ตายนั่นเองนะฮะเขาจะฟื้นคืนชีพมาด้วยเลือดแค่หนึ่งนะครับผมเออประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ skill สองดาวนะครับผมรับหีบอุปกรณ์สองใบและสามทองเมื่อได้รับ damage ครั้งแรกนะครับ ก็คือในเมื่อที่โดนโจมตีครั้งแรกไม่ว่าจะในใน phase ไหนก็ตามก็จะได้รับ ก็จะได้รับอุปกรณ์สองใบและสามทองนั่นเองนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ นาน่าเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ top เซิร์ฟเขาชอบเล่นนะครับผมเอาเพื่อที่ว่าเอาไปเก็บแต้มใน rank นั่นเองนะเพราะมันจะตายยากนะครับผม อย่างที่เห็นน่ะถ้าว่ามันจะตายมันก็สามารถฟื้นคืนชีพได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับก็ทำให้เรามีโอกาสในการรอดเพิ่มขึ้นนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะส่วนขุมพลังที่ผมจะเล่นวันนี้ก็เอาเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับ เอาเป็นพลังโนฮันเวลแล้วกันนะครับผมน่าจะง่ายสุดแล้วนะครับไม่โนฮันเวลก็นักเลงนี่แหละอ่ะโอเคไป อ่ะแล้วเราก็เจอห้องกันไปที่เรียบร้อยเลยครับ มา กดเข้าไปเลยครับผม เอาละใน phase แบนตรงนี้นะครับ แบนคากุระไปเลยนะฮะ มันจะมีคนแบนนาน่าหนึ่งคนนะฮะ ได้เล่นไหมเนี่ย โดนแบนซะจบเลย ไม่โดนนะครับแสดงว่าเราได้เล่นต่อนะครับ โอเคไปเลยนาน่านะฮะ อันนี้ผมสามารถเปิด emblem ได้ถึงสามแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ยังเป็น emblem แรกนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับไหนดูซิไม่มีสกง skin อะไรทั้งนั้นนะครับมีแค่นาน่าเท่านั้นเลย เอาละสำหรับเกมนี้เนี่ยเราได้ดวลกับใครบ้างมีลูคัสมีชูนะครับมอสโฮปจอห์นสันลิเลียนะครับผม ลิเลียนี่ยังใช้ skin ที่ยังเป็นทาร์ตอยู่เลยนะฮะ มาโอ้โหเริ่มมาก็ได้การ์ดสีฟ้าเลยสบายแล้ว อันนี้ผมเปิดอันนี้ไว้นะครับเดี๋ยวขอไปยกเลิกก่อน ไม่เล่นนะเอาเล่นตาม step เราแล้วกัน อืม ครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องโดน damage จากฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้รับ item นะฮะ ตาม skill ของนาน่าบอกไว้นะ skill สองดาว อันนี้ก็ขอรับชาลางไว้แล้วกันนะนอกจากชาลางก็ไม่มีอะไรให้เอาเลย กาสีฟ้านะครับผม refresh หน่อย รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วกัน เอาละขายไปตัวหนึ่งฮะ รับชาล้างมาเลยไป มีแชทหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ขอลบไปก่อน ดูว่าทองเราจะเหลือถึงยี่สิบไหม ยังไงก็ยังเหมือนเดิมนะ step การเล่นผมก็ไม่ให้ทองลดเกินยี่สิบนะฮะ อ่ารับ damage ครั้งแรกก็ได้ item นะครับโอ้โห ได้แช่แข็งนะครับแล้วก็ speed โจมตีนะครับผม อย่างเจ๋ง โอเคโอเคเราซื้อได้ละ แชทกับมาชานะครับซื้อไว้ก่อน อันนี้เราต้องได้ใช้นะครับทั้งแชททั้งมาชาเลยนะ โนทันเวลเนี่ยเอาแชทมาฟาร์มโปโปนะฮะ มาชาก็เป็นพลังโนทันเวลอยู่แล้วนะครับ ไปลงไปเลย เพมาสองตาติดแล้ว เลือดเหลือแปดสิบหกนะครับผม โอเคมาอัพเวลแล้วกัน ไหนขออาคายหนึ่งตัวนะครับแองเจล่ามา เราจะยังไม่กด refresh เพื่อเก็บทองไว้ก่อนนะครับสต็อก เอาละ ไปให้มาชาแบกไปก่อนนะฮะ อันนี้เราเจอกับมอสโคปนะครับผมมอสโคปนี่ มอสโคปทำทำ skill ไปได้ถึงขั้นที่สามแล้วนะครับ รอดไหมเนี่ย เขามีตัวสองดาวแล้วนะ ถึงจะเป็นแค่ตัวราคาถูก มีการมาโยนพุดดิ้งใส่อีก เอาละเหลือกันตัวตัวเลยฮะ เอาไม่ตัวตัวแล้วฝั่งเรามีสองอันนะ เออ skill แชทมีสองอัน เฮ้ยชนะเฉย เจอลูกน้องแชทจัดการไปให้เรียบร้อยเลยมอสโหลบไปสาม โอ้ damage ลบสาม เอาเลยครับผมนายดูซี ขอรับ item แล้วกันนะครับ ผมไม่เอานะ อย่างอื่น จริงๆ ตรงนี้ก็ต้องเอาฮีโร่นะครับ แต่มันไม่มีฮีโร่ของโนเทนเวลเลยนะสิ ก็ปล่อยไปแล้วกัน ไปรอฟาร์มด้านหน้า เอาล่ะ รับแชทมานะครับ โอเคนะครับผม step การเล่นก็คือยังไงก็ตามจะต้องได้แชทที่เปิดพลังของ เอ่อนักอัญเชิญนะครับผม อันนี้พลาดไม่ได้เลย มา บางตัวได้ห้าตัวแล้วฮะ ถ้าหากว่าแชทไม่เปิดนักอัญเชิญเนี่ย คุณจะต้องขายแชทแล้วก็ซื้อแชทใหม่นะครับ เพื่อให้แชทเปิดนักอัญเชิญอีกทีนะ เอาละเจอกับลิเลียนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ฝั่งลิเลียก็เล่นเหมือนกันเห็นปะ มีแชทแล้วก็โปโปนะครับ อันนี้เป็น basic นะครับผม แล้วเราก็ได้โปโปมามาอีกหนึ่งตัวนะครับ เห็นปะมันจะเสกมาให้เลยนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจฟาร์มโปโปนะ เราจะใช้ให้อัญเชิญอัญเชิญมาทีละตัวทีละตัวแล้วกัน จนกว่ามันจะถึงสามดาวนั่นแหละเออ อันนี้เป็น step การเล่นที่ง่ายๆนะครับ อัพเวลครับผม ไป อันนี้ขายไปนะครับ เราไม่ได้ใช้อาจอนสันมาแทนนะฮะ โปโปกลับมาลูก โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห แมตช์นี้เราเจอกับลูคัสนะครับ ไฟยังลุกอยู่เลยเนี่ย ตูมมาดิ เขามีตัวกันห้าตัวแต่ฝั่งเรามีหกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ให้มาช่าสองดาวแบกไปก่อน เหลือๆอยู่เลยฮะมาช่า speed โจมตีนี่มันเร็วมากๆด้วย ลบไปแค่ยี่สิบสองเองเหรอ รอซื้อจอห์นสันนะผม รอจบที่แจ้งขึ้นมาว่าเกมจบแล้วแล้วเราค่อยซื้อนะครับ อืม ขอรับการ์ดโนเทนเวลแล้วกันนะครับ โอ้โห มีการ์ดดวงดาวด้วยว่ะ รับการ์ดโนเทนเวลมาก่อน ให้กับแชทนะครับผม โอเค เปิดสี่แล้วครับโนเทนเวล มาซ่ามันจะได้สามดาวไหม แต่ ไม่ต้องก็ได้นะ จริงๆโนเทนเวลไม่ต้องจะเป็นจะต้องถึงสามดาวทุกตัวนะครับ เพราะว่าสายนี้มันเน้นจำนวนนะฮะ นักอัญเชิญเสกแซดมาให้นะครับ ถ้าเสกเวกซาน่ามาให้นี่คือจะเยี่ยมมาก โอ้โห รับไล่ skill เร็วแล้วกันเรา เอาไปไว้ให้กับออโรรานะครับผม โอเค อืม ยังเหลือมาช่านะครับ เอ้ย ยังเหลือ ยังเหลือเฟย่ากับออโรราแล้วก็อีฟนะครับผม ตอนนี้มีคนไฟลุกหนึ่งคนก็คือชูนะครับที่ยังลุกอยู่นะฮะ ดวลดวลกับชูไหมเนี่ย ดวลกับลูคัสนะครับผม อ๋อ มีลูคัสสองตัวลืม นี่เสกเวกซาน่ามาให้แล้วฮะ เสกเวกซาน่ามาให้แล้ว ถ้าหากว่าเราเปิดนักเชิญครบสี่เนี่ย เราก็จะได้ ทองทีละสามทีละสามมานะครับ เหลือๆฮะรอบนี้ ผมจะไม่ ผมจะไม่ฟาร์มเวลจนกว่าจะได้จะได้เลเวลสิบนะครับ เออ รอเลเวลสิบแล้วค่อยฟาร์มแล้วกัน ตอนนี้เลือดก็ยังเหลือกันเยอะมากเลย เหลือแปดสิบหกเลยทีเดียว ชูตัวนั้นแพ้ให้กับลิเลียไปแล้วฮะ เอ้าลิเลียเริ่มมาแล้วว่ะ อัพเวลครับผม ไป วางไปครับ เปิดเลขอรุณด้วยนะครับ เปิดเลขอรุณกับอัลดัสนะครับ โอเค เอาแชทไว้ตรงกลางนะครับผม ไป อ่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่ฟาร์มนะฮะ อันนี้ก็ซื้อไว้หน่อยเผื่อได้สองดาว ถ้าไม่ได้ก็คือขายทิ้งนะฮะ ลิงก็เก็บไว้หน่อยนะครับ เป็นตัวราคาแพง ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมนะ เอาล่ะ แบบนี้เราเจอกับ โอ้ เจอกับจอห์นสันนี่ครับผม จอห์นสันนี่ก็เล่นโนเทนเวลเหมือนกันนะ จอห์นสันตัวนี้เล่นโนเทนเวลเหมือนกันนะฮะ แต่ฝั่งเขาก็รู้สึกว่าตัวจะน้อยกว่าฝั่งเรานะครับ เสียเปรียบนะ อืม ลืมเปลี่ยนไอเทมให้กับเวกซาน่าเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ ลบไปสิบสองนะ ลบ ลบไปน้อยมาก เฮ้ย ลิเลียตัวนั้นชนะสามตารวดเลยนะครับ เริ่มจะตึง เราอัพ เราอัพเลเวลแปด เลเวลเก้า เลเวลสิบก่อนนะเรา ผมจะ ผมจะต้องอัพเป็นเลเวลเจ็ดหรือว่าเลเวลแปดไว้ก่อน เพื่อที่จะได้โปโปสามดาวนะครับ ลิเลียกลับมาไฟลุกแล้วฮะ แต่ว่าคนที่อยู่ที่หนึ่งก็คือชูอยู่ดีนะครับ เลือดเยอะสุด เอาละแบบนี้เราเจอกับลิเลียปะ เจอกับชูนะครับผม เอาไม่โดน ไม่ ไม่ได้เจอลิเลียสักทีเลย เหมือนว่าระบบสุ่มเกมเขาจะทำมาแบบใหม่แล้วนะครับ โอ้ไฟลุกไฟลุก ฟ้าผ่าฟ้าผ่า เปรี้ยงปร้างกันเลยทีเดียว แล้วทำไมเขาชอบส่งสติกเกอร์มาให้วะ ส่งสติกเกอร์อย่างนั้นเหรอเรียบร้อยไปดิลบไปสิบสี่นะครับ อ่ะลิเลียไปแพ้กับชูตัวนั้นแหละลบไปสิบเจ็ด มีคนใกล้ตุยเลยครับลูคัสนะ อัพเวลครับผม เลเวลแปดแล้วนะเราสูสีกับชูเลยนะครับ ออโรร่านะครับผมรอเลยกดรอกดรอกด มีคนเอาเพิ่มความจุไปเลยฮะ buff นะครับผม เกาะสะท้อนนะฮะ speed โจมตีนะครับลิเลียว่าไงลิเลียเอาแช่แข็งนะครับผม โอเคนะครับมา ได้ออโรร่ามาแล้วครับครบตี้แล้วไหมเนี่ย โอ้ตรงนี้มีอีปีครับพอดีเลย มาให้ครบตี้แล้วครับจอห์นสันกลับมาก่อน โอเคนะครับผมโนฮันเวลครบตี้แล้วนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้กับออโรร่าไปเลยนะกัน ภารกิจเสร็จสิ้นครับผม โนฮันเวลเปิดได้หกแล้วก็ที่เหลือก็แค่รอเก็บเงินงามๆจากนักอัญเชิญนะฮะ แมนนี่เราได้ดวลกับชูนะครับผมมาสักทีนะฮะ โอ้เอาตัวรวมกันเลยนี่หว่า เฮ้ยแต่เขามีตัวสามดาวแล้วว่ะไฮลอต แต่จับตัวรวมกันอยู่ที่เดียวแบบนี้ก็คือกินงามจากออโรร่าเลยนะครับ ออโรร่าโยนไปทีโดนทุกตัวเลยฮะ ตายยกตี้ฮะ เรียบร้อยจบโคตรไว ถ้าคุณเจอกับโนทันเวลเนี่ยคุณอย่าเอาตัวไปรวมกันแบบนั้นนะเพราะว่าผมมีประสบการณ์แล้วแป๊บเดียวตายครับผม อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะออโรร่ามันโยน ulti ไปทีมันโดนทุกตัวนะครับ ลูคัสตัวนั้นลบไปลบไปอีกสิบสามนะครับจะไปแล้วเนี่ย แต่ลิเลียมาแรงว่ะ โอเคผมยังไม่ทำอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็รอดได้สบายนะฮะ เลเวลก็อยู่ที่เลเวลห้านะครับเฮ้ยชูตัวนั้นมันอยู่เลเวลห้านี่หว่าทำไมชูไม่เก็บเก็บเวลวะ ตอนนี้ผมเลเวลแปดแล้วนะ อีกไม่นานก็ถึงเลเวลสิบแล้วครับรอก่อนแล้วกันแล้วค่อยฟาร์มทีเดียวมันจะได้ฟินฟิน พอเราถึงเลเวลสิบเราก็จะฟาร์มตัวราคาแพงได้เยอะนะครับบางทีก็อาจจะได้ออโรร่าสามดาวนะอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าหากว่าไม่มีคนเล่นนะถ้าหากว่ามีคนเล่นนักเอ่อโนฮัมเดลเราก็จะไม่ได้นะครับออโรร่าเนี่ย โยน ulti ไปเลยลูกเห็นไหม ยืนรวมกันแตกให้ออโรร่าหมดฮะ เรียบร้อยเราไปสิบเก้านะครับผม แต่มดขบตัวนี้ยังทำ skill ไม่เสร็จเลยนะฮะ เขายังหาเฟย่าไม่ได้เลยฮะ ลูคัสกับลูคัสตีกันเองแพ้ลูคัสว่ะข้างล่าง เอาลิเลียไปแพ้ให้ชูแล้วฮะ มาการไปสุดท้ายการ์ดสีสีม่วงนะครับผม โอ้ขอรับอุปกรณ์แล้วกันนะ รับอุปกรณ์นะ อ่ะ อัพเวลด้วยไป โปโปรับเลยลูก โอเคครับผมมา จอห์นสันวางไปก่อนนะยังยังไม่มีตัวนั่นเองนะครับเอาจอห์นสันไปวางก่อนแล้วกัน เวทฟาร์มตรงนี้ถ้าหากว่าได้ก๊อปปี้ฮีโร่จะเป็นอะไรที่เทพมากเลยนะครับ ผมไม่ค่อยเจอก๊อปปี้ฮีโร่เลยนะเวลาฟาร์มตรงนี้เนี่ยแต่คนอื่นได้บ่อยมากเลยว่ะ แต่เราไม่ค่อยเจอเลยอันนี้ผมได้เลเวลเก้ามาเลยนะ อ๋อได้ตุ๊กตาครับผมตุ๊กตา แช่แข็งกับตุ๊กตามา ตุ๊กตามันเป็นของนาน่าอยู่แล้วนี่มันขาดไม่ได้นะครับไป โอเคก็ยังไม่ซื้ออยู่ดีนะตอนนี้ยังถึงแค่เลเวลเก้ารอเลเวลสิบก่อน การที่ผมรอได้เพราะว่าผมมีเลือดเยอะนั่นเองนะครับยังไม่ไม่มีใครเอาผมลงเลยอะ เลือดเหลือแปดสิบหกแล้วเนี่ย ดูสถานการณ์ก่อนดูสิ อันดับที่สองเป็นชูนะครับอันดับที่สามก็เป็นชูนะลิเลียตกมาอันดับที่สี่แล้ว จอห์นสันก็อันดับที่ห้า ต่อไปก็มอสโฮปนะครับแล้วก็ลูคัสสองสองตัวนะครับเพื่อนกันอยู่ข้างล่างเลยนะเพื่อนรัก เอาล่ะแมนี้เราดวลกับลิเลียป่ะ เออได้เจอลิเลียสักทีไหนดูดิ อ๋อลิเลียเก็บแต้มอีลูดิติโอนะครับผมอย่างนี้นี่เอง แสดงว่าเขาจะเล่นนาธานใช่ไหม แพ้ตัวนี้ได้ถึงสามสิบป่ะน่ะ ถ้าถึงสามสิบนี่เขากดแน่เลย เอ้ายังไม่ถึงว่ะ เขาจะต้องเล่นอีกรอบหนึ่งอะถึงจะได้นาธานมา แต่เลือดเขาเหลือแค่นี้เขาจะรอดหรอวะ เอ้ามีคนตายไปหนึ่งเลยครับ เราได้ขึ้นมาอยู่ top เซิร์ฟแล้ว โอเค เหมือนจะมีคนตายไปหนึ่งคนแล้วนะครับลูคัสนะครับผม skill นาน่าผมว่ารอบนี้ไม่ได้ใช้แน่นอน <laughs> เออได้ใช้แค่รับ item กับทองนั่นแหละดูเลือดดีเหลือแปดสิบหกอะไม่มีใครเอาชนะได้เลยเนี่ย แต่มีคนไฟลุกหนึ่งคนแล้วครับตัวชูตัวนั้นก็ไฟลุกแล้วนะฮะ อืมชูอัพเวลสักทีไปเรื่อยเจ็ดแล้ว เฮ้ยมอนขบได้ก๊อตสองดาวแล้วนะครับ โอ้เจอร่างโคลนนะครับผม เหมือนว่ามอสโขบนี่จะเล่นพลังเพลิงใช่ไหม พลังเพลิงก็ไม่อยู่หรอกนะ พลังไหนก็แพ้นุ่นเวลหมดนะ โอ้แต่เขาฆ่าคนเราไปได้หลายตัวเหมือนกันนะ ชนะต่อเนื่องสิบครั้งแล้วครับอ้าวเรียบร้อยมดโขบตาย อ่ะ <laughs> มีคนตายไปอีกหนึ่งสองคนแล้วฮะเดี๋ยวกันห้าคนแล้วเอ้ยมันจะทันได้สามดาวปะเนี่ย คนเริ่มตายไปทีละน้อยเอ้า ลิเลียก็แพ้อีก โอ้ออโรร่าครับผมเก็บไว้ก่อน มันจะทันได้สามดาวไหมเนี่ยคนจะตายกันหมดแล้วนะ เหลือกันห้าคนแล้วครับตอนนี้ไฟลุกแค่ชูเท่านั้นเอง ลิเลียจะไปแล้วอยากลุ้นว่าลิเลียจะได้หรือไม่ได้นะครับ อ้าวเราเจอร่างคนตลอดเลยเนี่ย โอเคเสกได้โปโปสามดาวมาแล้วครับสบายแล้วตอนนี้ โอ้โหอากาศยืนว่ะอากาศยืน แล้วทำไมเขาไม่เอาโนฮันเบลให้อากาศวะเขาเอาเขาเอาให้แชทนะครับผม แต่เราก็เอาให้แชทเหมือนกันนะฮะ เหลือโปโปตัวเดียวแล้วครับซูซีนะฮะเนี่ย แสดงว่ารอบนี้อาจจะไม่ได้ตัวออโรราสามดาวนะเพราะว่ามีคนเล่นแล้วเนี่ย มีคนเล่นโนฮันเบลแล้วหนึ่งนะฮะ เอาลิเลียเหลือสามแล้วครับจะไปแล้ว มี minotaur นะครับผมเอาไงดีวะเนี่ย minotaur กับออโรรานะครับ เอาออโรรามีคนเอาไปซะแล้วรับ minotaur แล้วกันทั้งนั้น ไอเทมเรามีเยอะแล้วฮะเราไม่เอาไอเทมแล้วกัน โอเคครับผมไป เลเวลสิบแล้วนะฮะตอนนี้ผมกดอัพเมื่อกี้นะครับก่อนที่จะกดจบเกมนะครับ มา รออีกสักหน่อยนะครับรอ phase ฟาร์มอ่า phase ฟาร์ม creep อะฮะ อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับถ้าหากว่าคุณอยากฟาร์มตัวให้ได้สามดาวเนี่ย คุณจะต้องรอจนถึง phase ฟาร์ม creep อะ อยู่ใน phase ฟาร์ม creep หรือว่าจบ phase ฟาร์ม creep ไปแล้วนั่นคือสามารถฟาร์มได้เลยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะฮะ ถ้าไม่ถึงตรงนั้นผมจะไม่ฟาร์มเด็ดขาดครับผม โอเคครับผมมา อันนี้เราเจอกับตัวชูนะครับผมชูนี่มีแท้งสามดาวนะครับ ซูซีนะครับซูซี เรามีแค่โปโปสามดาวตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ เพิ่งจะเจอตัวที่สูสีว่ะอ้าวเริ่มไม่สูสีซะแล้ว เรียบร้อยลบไปสิบแปดนะครับ ลิเลียชนะชูได้ครับผมเป็นร่างโคลนนะ จอห์นสันเล่นโนฮันเบลครับเราจะต้องจับตัวกระจายกันหน่อย โอเคโอ้ยอัลฟามานะครับตัวห้าบาท เก็บไว้หน่อยดิตัวห้าบาทเผื่อได้ฟาร์มครับ เอาไม่ได้วะอันนี้เป็นพลังโนทันเบล อันนี้กลับมาแล้วกัน จอห์นสัน bye bye ครับ ใช้งานมานานแล้ว โอเคนะฮะ เหลือกันห้าคนครับผม อ้าวเจอกับชูตัวนี้เรียบร้อย bye bye แล้วกัน ชูยังไม่มีสามดาวเลยชนะเราไม่ได้หรอกฮะ ขนาดเมื่อกี้มีแท้งสามดาวยังไม่กระเตื้องเลย อันนี้คือขาดลอย แต่ก็มีฟ้าผ่านะครับมีฟ้าผ่าอยู่แต่ไม่รอดหรอก โอเคเรียบร้อยนะครับ bye bye จะซูลบไปยี่สิบสองนะครับเรียบร้อยเลย เดี๋ยวนะทำไมไม่มีใครสร้าง damage ให้เราได้เลยวะเนี่ย โอ้ฟังโก้สองตัวนะครับผมรอบนี้ refresh นะครับมาได้เวลาฟาร์มแล้ว minotaur นะครับผม อยากได้ minotaur สามดาวอ่ะ นี่เก็บไว้หน่อย อยากได้นาธานอยู่เหมือนกันนะแต่ ดีเลียมันเล่นไปแล้วไง ตอนนี้ทองเหลือเหลือแค่ยี่สิบสองนะครับ หายไปเลยแล้วกันฉันไม่ใช้หรอก ขอ minotaur สามดาวแล้วกันนะรอบนี้ไม่ minotaur ก็ออโรรานี่แหละ เออแต่ว่าออโรรามีจอห์นสันเล่นไปแล้วนะฉะนั้นก็คงจะเป็น minotaur นะครับตัวห้าบาท มาจับ item ให้กับ minotaur ก่อนนะ เปลี่ยนจากแชทไปให้เลยเนี่ยแชทไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะครับ ออโรราสองดาวครับผม อัลฟานะฮะ refresh ครับ อู้ออโรรามาสองตัวเลยครับ ขอลุ้นแล้วกันขอลุ้นว่าเราจะจัดการจอห์นสันตัวนั้นได้ก่อนหรือเปล่า ขอเก็บออโรราไว้ก่อนนะฮะ แต่เราไม่มีก๊อปปี้ฮีโร่เลยนะเล่นยากแล้วเนี่ย โอเค refresh ครับ refresh เจอกับชูนะครับผม ชูว่าไงครับถ้าหากว่าแพ้ตรงนี้คือเรียบร้อยไหม ลบไปยี่สิบแปดนะครับถ้าหากว่าแพ้เนี่ย เรียบร้อยเลยดิลบไปยี่สิบหกนะครับผม ลบไปยี่สิบสี่นะฮะ โอ้พอดีเลยครับ ขาดไปสองแต้มนะครับเรียบร้อย ข้างล่างว่าไงครับขอดูหน่อยดิ โอ้ เฮ้ยมีนาธานแล้วเหรอ มีนาธานสองดาวแล้วป่ะ แต่ผมจะไม่ดักนะฮะผมจะไม่ดักเขานะครับ ซื้อไว้ก่อน โอเคโอ้โหออโรราตอนนี้มาแรงจัด ออโรราแซงทางโค้งมานะครับแต่จอห์นสันมันเล่นอยู่นี่หว่า ออโรราเหลือสองตัวครับผมออโรราเหลือสองตัวนะครับ อยากได้ออโรราสามดาวจังเลย ถ้าเป็น minotaur มันก็ฟาร์มได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครเล่นนะแต่ออโรรามันมีคนเล่นอยู่ อืมเจอลิเลียครับผมโอ้ลิเลียขาดนาธานอีกแค่สองตัวนะฮะ ยังไงครับเนี่ยสูสีปะ ขาดนาธานอีกแค่สองตัวก็จะได้สามดาวแล้วนะ แต่เลือดเขาไม่พอแน่เลยเนี่ยตายแล้วเนี่ย จบนะครับลบไปยี่สิบเอ็ด ข้างล่างว่าไงครับผมจอนนี่ เฮ้ยจอนนี่มี เอายังยังไม่ใช่นี่หว่าเมื่อกี้เป็นเอาขายไปเลยแล้วกัน ยังไงก็ต้องได้สามดาวสักตัวหนึ่งอะเลือกเอาแล้วกันเรา ตัวนี้ไม่น่าจะถึงแหละตัวนี้ไม่น่าจะถึงมา ฟาร์มครับผมมาหา minotaur ฮะ minotaur จ๋าเกมจะจบแล้วมาเหอะ โอเค minotaur นะครับเหลือแค่สองตัวนะฮะ refresh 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 เรื่อยๆครับ แมวตัวอื่นนอกจาก minotaur ครับผมมาเลือก โอเคเหลือแค่ตัวเดียวแล้วฮะ minotaur ขาดหนึ่ง minotaur ขาดหนึ่งเร็วๆหน่อยดี ขายไปเลยแล้วกันอันนี้ refresh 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 โอเคนะครับ minotaur สามดาวเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับเกือบไม่ทันนะครับผมมาดูซิ เนี่ยตรงนี้มีเออตรงนี้มีออโรราสองดาวนะครับเมื่อกี้ที่ผมฟาร์มออโรราก็คือไม่มีทางได้อยู่แล้วนะครับ โอ้โหอันนี้ขนาดยังไม่ได้เปิดพลังดวงดาวให้กับ minotaur เลยนะ มีแค่นนทันเวลนะครับ หมดตี้นะครับผมเรียบร้อยเปิด ulti สองรอบคือจบเลย ยังไงก็ยังโหดสุดในใจผมอยู่ดีนะครับ minotaur แต่เล่นไปบ่อยแล้วอ่ะเออคนดูจะเบื่อไหม ไม่น่าเชื่อเลยว่านาน่าจะ <laughs> เออนาน่าทำตัวห้าบาทสามดาวได้ด้วยว่ะ อันนี้แทบจะ no damage เลยนะครับ ลบไปแค่สิบสี่เท่านั้นเองโดน damage แค่แค่สองรอบใช่ไหม จากนั้นก็คือยิงยาวเลยครับไม่มีใครสร้าง damage ให้ได้เลยเนี่ย ชนะต่อขึ้นต่อเนื่องยี่สิบครั้งว่ะ โอเคครับผมงั้นก็คลิปนี้ต้องจากลาท่านผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ยังคอยติดตามเราชมคลิปของเรามาเรื่อยๆนะครับผมทั้งคนที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยนั้นเป็นกำลังใจให้เราได้มากมายเลยทีเดียวนะฮะ โดยเฉพาะท่านที่กดสมาชิกเข้ามานะครับผมเป็นกำลังใจเป็นกำลังทรัพย์ให้กันได้เยอะแยะมากมายเลยครับ งั้นก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับผม